พี่หน่อยครับ จากกรณีที่ไปทำธุรกิจอยู่ที่อเมริกาเป็นยังไงครับเรื่องไข่ผำครับ
ไข่ผำนี่พอดีผมศึกษาตามไอ้ทางYouTube นะฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าเมืองไทยนี่เป็นแหล่งกำเนิดอยู่ที่นี่ แต่ไปถามคนไทยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยรู้จัก
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมมีข้อมูลว่าทาง EU ก็มีความต้องการไข่ผำ
อืม
สิงคโปร์ก็ต้องการไข่ผำ
อืม
แล้วที่อิสราเอลเนี่ยเขาเอาไข่ผำไปวิจัยเขาอยากจะเอาไปเลี้ยงไข่ผำอยู่ที่ อากาศแบบทะเลทรายฮะ
อืม
แล้ว ในอนาคตเนี่ย ไข่ผำนี่จะเป็นอาหารที่เขาส่งไปกับมนุษย์อวกาศฮะ
อื
ขึ้นไปอยู่
ม
ในอวกาศ ผมเลย สนใจฮะสนใจไข่ผำเนี่ยผมศึกษามาเป็นเดือนฮะก่อนที่ผมจะกลับมาที่เมืองไทย
อืม
แล้วก็ได้มาประชุมพรรคพวกเพื่อนฝูงที่นครพนมทำไงเราจะ
อืม
ไปหาแหล่งที่
อืม
เลี้ยงไข่ผำที่นครพนมฮะแล้วเมื่อวานนี้เราก็ไปเจอแห่งหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองประดุกฮะ
อืม
ก็ได้มา8 กิโลเมื่อวาน ดีใจมากฮะ
อืม มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงไหมครับ
เยอะแยะเลยฮะ
อืม
มีเหล็กมีสังกะสี
อืม
มี วิตามิน A วิตามิน B โดยเฉพาะ B12 ฮะ
อืม
B12 มี มันเหลือเชื่อมากฮะ
ไปผสมกับอาหารเมนูต่าง
ทำอาหารได้ทุกอย่างฮะ
คาดว่าอนาคตนี่จะ คนจะหันบริโภคไข่ผำเยอะไหม
ครับผมคิดว่านะสำหรับโดยเฉพาะพวกที่มังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ว่าดีเลยฮะผมว่า
แล้วไข่ผำเนี่ยเขาจะอยู่ในบริเวณจุดไหนที่มันคิดว่า เป็นที่ว่าปลอดภัย
ที่อากาศที่เหมาะสมของไข่ผำที่จะเลี้ยงไข่ผำได้นี่เขาบอกว่าอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขง
อืม
อยู่ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ
อืม
อุณหภูมิต้อง 20 องศาเซลเซียส
อืม อืมความสะอาด
สะอาดไข่ผำต้องการ น้ำสะอาดแล้วก็น้ำนิ่ง
ถ้าน้ำไม่สะอาดล่ะครับ
ไม่ได้ฮะ
ไม่เกิดใช่ไหม
ไม่เกิดนะ
โอ้เขาต้องอยู่ถ้าแสดงว่าถ้าหากสระไหนมีไข่ผำแสดงว่าสระนั้นสะอาด
น้ำต้องสะอาดครับ
โอ้ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ